สำหรับบ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นท่อนะครับหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยที่ขึ้นมาจากท่อเนี่ยก็แนะนำให้ลองดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นฝาท่อตัวนี้จะออกแบบมาสำหรับให้น้ำลงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่สามารถมีอะไรที่จะเล็ดลอดขึ้นมาได้นะที่ด้านล่างเขาเนี่ยจะเป็นฝาปิดอย่างนี้นะครับเวลาน้ำไหลผ่านไหลลงมาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะไหลลงไปได้แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานที่จะสามารถขึ้นมาได้ตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งในห้องน้ำแล้วก็ที่ซิงค์ล้างจานนะก็อย่างซิงค์ล้างจานผมเนี่ยก็แกะออกมาแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปแทนพอดีนะครับพอดีเลยก็จะมีทั้งแบบพลาสติกแล้วก็แบบคล้ายๆโลหะนะครับให้เลือกใช้สำหรับมินิมอลหน่อยก็จะเป็นพลาสติกประมาณนี้อันนี้ก็จะดูแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะฟังก์ชันเขาก็จะเหมือนกันแล้วก็เวลาที่เศษผมไปติดเนี่ยก็งัดตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดได้เลยนะครับแล้วก็เก็บลงไป ง่ายๆนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่ชอบสัมผัสเศษผมหรือว่าเศษอาหารเนี่ยก็มีตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวที่ติดกับผนังนะวิธีใช้ก็คือดึงออกมาแล้วก็คีบเศษผมหรือเศษอาหารที่เราไม่อยากจะสัมผัสมันแล้วก็ที่ปลายเขาก็จะมีตัวนี้เอาไว้สำหรับทำความสะอาดตรงบริเวณร่องใช้งานง่าย ประมาณนี้เลยพิกัดที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ